บวงสรวงพ่อปู่ทรายทองตะเคียนขนาดใหญ่ 4 คนโอบ ร่างทรงดีเจดัง ใบ้เลขเด็ดให้ลุ้นแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่วัดใหม่โคกมะรุมอีกครั้งนะคะ ที่ตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ ที่นี่มีตะเคียนเยอะแยะมากมายนะคะ ว่ากันว่าประมาณ41ต้นนะคะ ซึ่งในวันที่ 11 ที่ผ่านมานะคะ มีการทำพิธีบวงสรวงพ่อปู่ทรายทองนะคะ ต้นตะเคียนขนาดใหญ่ ราวๆ4คนโอบนะคะ ยาวประมาณ11เมตรนะคะ ที่ได้อัญเชิญมาจากบ่อทรายร้างกลางทุ่งนา อำเภอบ่อทองนะคะ โดยมีการนำหัวหมู9หัวนะคะ พร้อมบายศรีและก็ตั้งโต๊ะบวงสรวงทำพิธีอัญเชิญรับขวัญพ่อปู่ทรายทองเข้าสู่วัดใหม่โคกมะรุมนะคะ โดยงานนี้นะคะมีดีเจจ้าจ๋านะคะ ได้ร่วมไล่ลำถือกระบองสีแดงลำถวายพ่อปู่ทรายทอง แล้วก็พ่อปู่ทรายทองนะคะ ได้เข้าร่างดีเจจ้าจ๋านะคะ นั่งพับเพียบแล้วใช้มือทั้งสองข้างตบเข่าทั้งสองข้างพร้อมยกมือซ้ายขึ้น2นิ้ว และยกมือขวาขึ้นชู1นิ้ว แล้วตบเข่าทั้งสองข้างอีกครั้งก่อนที่จะออกจากร่างไป ซึ่งผู้ที่เข้าร่วมพิธีต่างไม่พลาดนะคะ ถ่ายรูปไว้เลยนะคะ บางคนบอกว่า 21 มาแน่นอนแล้วก็217 มาแน่นอนนะคะเขาว่าอย่างนี้นะคะ ทั้งนี้นะคะพ่อปู่ทรายทองเป็นต้นตะเคียนขนาด4คนโอบนะคะ ความยาวประมาณกว่า11เมตรนะคะ ได้โผล่ขึ้นจากริมตลิ่งบ่อทรายร้างกลางทุ่งนาที่อำเภอบ่อโพทองนะคะ ประมาณ1เมตรนะคะ ต่อมามีชาวบ้านในพื้นที่ได้ไปตกปลาพบเห็นพ่อปู่ตะเคียนทอง จึงได้ทำการขอเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคแล้วก็ไม่พลาดได้ โชค3ตัวตรงๆ มาแล้วในงวดที่ผ่านมานะคะ พร้อมนำของไปเซ่นไหว้แก้บนและก็ทางกรรมการวัดใหม่โคกมะรุมทราบข่าวจึงได้ไปอัญเชิญมาที่วัดใหม่โคกมะรุมนะคะ แต่ในการ พิธีอัญเชิญพ่อปู่ตะเคียนทองในวันนั้นต้องใช้รถแบ็คโฮถึง2คันนะคะ ในการนำขึ้นจากใต้น้ำแต่ก็ไม่สามารถขึ้นมาได้จนเป็นเหตุ ให้โซ่ ลวดสลิงนะคะ ต้องขาดไปถึง2ครั้ง2คราวเลยนะคะเขาว่าอย่างนั้นนะคะ นี่เลยนะคะ ต้นใหญ่จริงๆนะคะ การจะเอาต้นตะเคียนทองขึ้นมาได้นะคะ ใช้รถ2คันนะคะ แล้วก็ลวดสลิงขาดไป2เส้น2คราวนะคะ เขาว่าก่อนที่จะเอาขึ้นมาได้นั่นน่ะมีเงาดำทะมึนคล้ายจระเข้นะคะลอยขึ้นมากลางบ่อทราย สร้างความตกใจให้แก่ชาวบ้านที่เข้ามาดูการอัญเชิญตะเคียนนะคะ และทางกรรมการวัดใหม่โคกมะรุม จึงได้ทำพิธีจุดธูปขอขมาบอก เล่าบอกกล่าวนะคะ พร้อมนำดอกไม้โยนลงไปกลางบ่อทรายแล้วเงาดำรูปจระเข้ขนาดใหญ่ก็หายไป ก่อนอัญเชิญพ่อปู่ตะเคียนทองขึ้นมาได้อย่างง่ายดายนะคะ มันก็แปลกดีนะคะ เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ต้นขนาดใหญ่จริงๆนะคะ ก็เป็นธรรมดานะคะที่ชาวบ้าน ชาวช่องที่ทราบข่าวก็จะไป กราบไหว้ขอโชคขอลาภกันเป็นประจำนะคะ เพราะวัดแห่งนี้ มีต้นตะเคียนเยอะมากนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ล่าสุดก็เป็น ตะเคียนทอง ขนาดใหญ่นี่นะคะ สีคนโอบนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจที่ไปขอโชคขอลาภหรือจะไปขอเลขเด็ดนะคะ ก็ไปได้นะคะที่ วัดใหม่โคกมะรุมนะคะตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ ท่านจะพบตะเคียนจำนวนมากให้ท่านขอโชคขอลาภได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ สวัสดีค่ะ